รีวิวเครื่องเล่น CD เทปแล้วก็วิทยุแล้วก็ Line in ไมค์นะฮะตรงนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อพวก Walkman พวกโทรศัพท์เปิด YouTube เข้ามานี่ได้เลยนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะตัวนี้ Sony Model CFD-A100TV เครื่องสภาพสวยนะครับมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ ตัวนี้ดึงเข้าดึงออกได้นะครับสำหรับหน้าปัดวิทยุนะครับ นะฮะ เนี่ยเปิดเครื่องตรงนี้นะครับปิดเครื่องก็ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราสำหรับคนที่ชอบเสียงแน่นๆนะฮะแนะนำตัวนี้เลยนะครับเสียงแน่นเสียงดี นะฮะ ตัวลำโพงหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่มีสายไฟหัวกลมแถมให้ตรงรุ่นช่องใส่ถ่านเป็นแบบนี้นะฮะรังถ่านสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมเลยไม่ได้ลองให้นะครับถ่านเยอะเกินนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับใช้ไฟตรงบ้านเราได้เลยเสาวิทยุทุกอย่างตรงรุ่นเครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองโอตมาเนี่ยลำโพงตัวนี้จะเป็นผ้านะครับตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับ เริ่มต้นก็เปิดเครื่องนะทุกอย่างจะเล่นอะไรก็ กด play ตัวนั้นได้เลยจะมีปุ่ม play จะเล่น CD ก็กด play CD นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบ CD รองรับ Audio Disc นะครับตัวนี้ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับเขียนไว้ว่า Disc นะครับ เนี่ย CD ก็จะเริ่มหมุนนะฮะ หมุนก็จะเริ่มอ่านหน้าจอทุกอย่างติดครบนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างตรงนี้นะฮะอ่านปกตินะครับแผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านนะฮะตรงนี้แผ่นเป็นรอยก็อ่านปกตินะครับ เนี่ยฮะเล่นเร็วนะครับ Next track นะครับ Sony ส่วนมากจะอ่านช้าแต่ตัวนี้เดี๋ยวว่าอ่านเร็วนะครับ อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปแล้วก็อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยลงเทปได้เลยนะครับ เสียงดีนะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันดู track ย้อนหลังหรือว่ามีกี่ track นะฮะ มีช่องไมค์ในตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ ใส่ม้วนเปล่าเข้าไปนะครับ กด Record มันให้กด Play กด Play ข้างหน้าจะขึ้นว่า Record นะครับ อันนี้อัดจาก CD ลงเทปหลักการอัดใช้อันเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือกด Record แล้วก็กด Play นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆนี่ไม่ได้ศึกษาดูนะครับพวกนี้น่าจะเป็นโปรแกรมสร้าง Replace สร้าง Random นะครับ ประมาณนี้ Stop ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังเทปดูทุกอย่างจะเล่นอะไรก็กดตัวนั้นนะฮะฟังก์ชันโดยตรงกอซ้ายเทปเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับ ลองฟังดู อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ หัวอัดสภาพดี ทุกอย่างเป็นระบบพุชนะครับ กดลงกดขึ้นนะครับ เทปด้วยเหมือนกันอันนี้ที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะกดจาก line inMIC ช่องนี้นะครับ ตัวเขียวๆนี้จะเป็นหูฟังนะครับ หูฟังก็เสียบออกปกตินะครับ ใช้งานได้หมดเลย เลื่อน volume ขึ้นนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็กด volume เป็นตัวนี้นะครับ volume อันนี้เปิดจากเครื่องนี้ Walkman นะครับนะฮะ สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังจากเครื่องนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ หรือว่าใครมีหางปลาบลูทูธทำตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธได้เลยนะครับ อัดก็เหมือนเดิมกด Record นะครับ แล้วก็กด Play นะครับ ก็จะเริ่ม Record เหมือนกัน เสียงดีมากนะฮะเสียงดีมากนะทดสอบผมถอดแล้วนะครับ ลองฟังเทปดูนะที่อัดเมื่อกี้นะฮะกอซ้าย กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะฮะตัวนี้ใส่พานใหม่เรียบร้อยมีตัวเลขบอกนะว่ากอไปถึงไหนนะ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ ส่วนระบบวิทยุนะฮะก็กดที่คำว่า FM ได้เลย บ้านเราจะมี FM AM นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก หน้าปัดตรงนี้ ซึ่งจะเป็นคลื่นของญี่ปุ่นเขานะครับ เราสามารถหาคลื่นได้ตรงนี้นะ บวกลบตรงนี้นะครับ auto นะ AM นะครับถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะครับ กด FM FM ถึง 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ จัด 76 นะคลื่นบ้านเราถึง 90 นะครับ จูนคลื่นตรงนี้นะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะ
ยังไม่ได้รับความกระจ่าง
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะครับ
ขนาดนี้เพราะว่าทางโรงพยาบาลนะถ้าท่านไปโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยคุณหมอทำงานหนักมากนะคะเนื่องจากมีคนไข้เยอะค่ะ
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ
ท่านที่มีปัญหาโรคประจำตัวนะคะกลุ่มอาการโรคที่ท่านเป็นวิธีการ
กด play ไปที่เทปจะตัดไปเทปอัตโนมัติเลยนะฮะ
Look at me sometimes like all you want to do is run.
เทปสายพานใหม่เบ็ดให้เรียบร้อยนะครับ
Hear me out,
ใช้ยาวๆเลยนะครับ
hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your eyes so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
หยุดเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็กอขวาเนี่ยฮะสังเกต มีอยู่หน้าจอหมดเลยนะกอซ้าย เลขก็จะลดประมาณนี้นะครับได้หมดเลยนะครับ โอเคครับปิดเครื่องก็ตรงนี้ได้เลยนะครับกับการรีวิวขอบคุณครับ